พี่น้องครับ ไป มื้อนี้ผู้เฒ่าซิ่งพาไปกินข้าวป่าครับพี่น้องครับ
หม่องเฮาสิมากินข้าวป่าก็คือหนองหาน วันนี้สิมากินข้าวอยู่หนองหานครับ พอดีมาธุระ แต่ว่ามันต้องรอให้เขาเจ้ามาซื้อของนั่นล่ะ มาซื้อผักนะครับ มันได้รอนะครับ ฉะนั้นเลยสิพากันมากินข้าวรอ มาตกปลาได้นะครับ ตกปลาได้ เอ้า ฝนตกที่นี่เนาะ แม่นบ่ โอ้ นั่นตกปลาได้ เจ้าให้ตกปลา แสดงว่าตกปลาได้นะครับ วันนี้คุณหนุ่มก็จะมาตกปลาด้วยนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ ถึงแล้วครับ มื้อนี้ ถึงที่เราจะมานั่งกินลมชมวิวกันแล้วครับ สกลนครนะครับ หนองหานมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับ มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ ริมหนองหาน ทอดปลา ตำแจ่วนะครับ ข้าวบ่ฮ้อนแล้วล่ะ ข้าวนึ่งแต่เช้านะครับผม กินข้าวนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ ลมเย็นๆ ครับผม การเสพธรรมชาตินะครับ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับผม โอ้ อยากให้พี่น้องได้มานั่งรับลมคือกันเด้ คักๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เย็นช่วยๆ มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกันครับ